โถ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 ลูกอู้อู้ตายแล้วลูกจ้าลูก ดีๆลูกเออ นั่งค่ะคุณก้าวนั่งค่ะ โอ้ยแรง
เออ ต้องต้องขอโทษเหมือนกันนะคะว่าไม่ไม่ได้เตรียมอาหารดีๆเอาไว้ให้อะค่ะไว้งวดหน้าค่ะงวดงวดหน้าแก้ตัวเลยนะคะเป็นสเต็กดีไหมคะสเต็กจากออสเตรเลีย
ขอบคุณมากค่ะ
อาหารไทยบ้านๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณแม่สามี แต่ถ้าคุณหญิงอยากจะกินสเต็กแล้วก็คราวหน้ามิวลงครัวให้เองค่ะ
เอาไม่ต้อง ไม่ต้องมาหวังดีประสงค์ร้ายหรอก
เออ <coughs> ผมว่าเราเริ่มทานกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
น้องค่ะ
เอง
อืม
อืมอันนี้รสอันนี้รส
อืม งานเรามาก
คือ <coughs> ดิฉันกับลูกต้องขออภัยด้วยนะคะ
อืม
คือเอ่อ
อืม
พอเห็นอาหารอย่างนี้แล้วก็คิดถึงบ้าน
อืม
คือต้องบอกเลยนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ย กินข้าวเหนียวกับกับอาหารอย่างเงี้ยมันมันเป็นวัฒนธรรมเลยอะค่ะ
จริงค่ะ คือพอเห็นแบบนี้พอนึกถึงบ้านแล้วเราก็เลยกินแบบ ที่บ้านสอนมานะคะเป็นแบบมือจก
แล้วเนี่ย
เอ่อเปิบมือเปิบนะคะเป็นวัฒนธรรมแบบล้านนา
เปิบ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เวลาเปิบเนี่ยนะคะอยากจะให้เอาไว้เป็นทิปส์จะได้รู้
อืม
ว่าจริงๆแล้ววิธีการเปิบเนี่ยนะคะคือเวลาเราปั้นข้าวเหนียวเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าเราปั้นเร็วแต่ว่าเราชำนาญ
อืม ค่ะ
ปั้นปุ๊บเนี่ยนะคะ
อืม
<laughs> จะไม่เกินหนึ่งองคุลิมานอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ใช้สามนิ้วนะคะ จิ้ม
อืม
โอ้
วิธีที่เจ้าทางเหนือเหวยนะคะคุณพี่
ค่ะ จกอย่างนี้ละค่ะ
อืมเปิบลูก
อย่างนี้เปิดแบบนี้ค่ะแล้วก็เข้าปากนะคะ ต้องปิดนิดนึงเพื่อความสุภาพอะค่ะ
ก็ดีก็ดี
ลองดูไหมคะลองดูค่ะ
ประมาณนี้อะค่ะอ๋อ
ต้องต้องล้าง โอ้ค่ะค่ะคุณน้องล้างมือมายังเอาเลยค่ะ
ใช้ช้อนส้อมมันไม่ได้อารมณ์ค่ะคุณพี่
เออดีดี อ่ะใช่ใช่จริงจริง
ต้องจก
จริง
อย่าให้เปื้อนมือตรงอื่นนะคะ
เหมือนนี่นะคะเหมือนกินพิซซ่า ก็ยังต้องใช้มือหยิบขึ้นมา
ฝรั่งก็ต้องใช้มือใช่ค่ะ
มือหยิบเหมือนกันใช่ใช่ใช่
แหม
ใช่ใช่
ทานอย่างนี้ใช้ช้อนส้อมอย่าอายเขาค่ะ
ค่ะ
อย่าทำให้ฉันเสียใจ ช่วยเข้าใจฉันวันที่ฉันน้อยใจ วันที่ไม่มีเหตุผลก็ขอให้ยอมให้เธอ ให้ได้อยู่ข้างๆฉัน